ในคลิปนี้มาดูการทำหนังสือบอกกล่าวทวงถามนะครับ เราบอกว่าเขาทวงให้จ่ายเงินนะจ่ายเงินค่าดิน จ่ายค่าเก็บขยะนะครับ จ่ายค่าเช่าใช่ไหมครับ ทีนี้ก็จะทำหนังสือบอกกล่าวทวงถามนะครับ หนังสือบอกกล่าวทวงถามก็ ทนายความเป็นคนทำนะ ก็ทำที่ ส่วนมากนะครับ ก็ทำที่สำนักงานทนายความ คือนักศึกษาจะไม่เห็นว่า คือพวกเราจะไม่เห็นว่าข้อสอบบอกว่าทำหนังสือบอกกล่าวทวงถามเนี่ยทำที่ไหน เพราะว่า ข้อสอบก็จะบรรยายว่าลูกความมาหานะมาหาท่านที่สำนักงาน แล้วท่านก็ทำหนังสือบอกกล่าวทวงถาม หมายความว่าท่านทำหนังสือบอกกล่าวทวงถามเนี่ยออกจากสำนักงานของท่าน นะดังนั้น ท่านก็ต้องใช้ที่อยู่สำนักงานของท่านตามที่ข้อสอบให้มานะในการเขียนว่าทำหนังสือบอกกล่าวทวงถามที่สำนักงานยุติธรรมทนายความนะครับ วันที่ที่ทำหนังสือบอกกล่าวทวงถามอันนี้สำคัญ นะ ฟอร์มหรือว่ารูปแบบของหนังสือบอกกล่าวทวงถามเนี่ยแน่นอนเลยคือไม่มีหัวกระดาษ ไม่มีตรงกลาง ในการสอบเป็นอย่างนี้นะครับถามว่าในการทำงานจริง ถ้าสำนักงานท่านจะมีหัวกระดาษหรือว่ามีตราสำนักงานติดอยู่ก็ไม่เป็นไร แต่ว่า ในการทำข้อสอบ ในการทำข้อสอบนะครับไม่มีหัวกระดาษนะครับไม่เหมือนสัญญาหรือว่าหนังสือมอบอำนาจ วันที่7มีนาคม2565นะครับอันนี้ก็เป็นวันที่ตามข้อสอบนะครับเรื่องจริงๆเรื่องเนี่ยมันไม่มีจุดตรงนี้นะครับ เราไม่ใช้จุดตรงนี้นะครับถ้าผมเป็นคนตรวจเนี่ย ผมจะหักนะผมจะหักอย่างละครึ่งคะแนนเลยนะครับ เรื่องขอให้ชำระค่าเช่าที่ค้างชำระค่าเก็บขยะในที่ดินและค่าดินดำนะอันนี้ก็ถูกต้องนะครับก็ตามข้อสอบ ก็คือลอกจากข้อสอบนะครับลอกจากข้อสอบมาก็ไม่ผิด นะ มันไปเข้าลักษณะที่สมัยก่อนเราเตรียมสอบเนี่ยรุ่นพี่ที่มหาลัยบอกว่า ข้อสอบทนายความไม่ยากเอาข้อเท็จจริงจากตัวข้อสอบอะมาเรียงใส่มาแปะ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 ตัดแปะตัดแปะเดี๋ยวก็ทำได้นะครับ คงจะเหมือนกับลักษณะว่าเหมือนกับจัดจานอะเหมือนต่อจิ๊กซอว์อะไรเงี้ยก็เอามาแปะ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 นะครับไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงอะไร เรียนก็คือส่งถึงใครนะครับเรื่องเรียน อันนี้จำให้ดีนะครับว่าเรื่องแล้วก็มาเรียนไม่ใช่เรียนแล้วก็มาเรื่อง นะครับเรื่องแล้วก็เรียนนะครับ ห้างหุ้นส่วนจำกัดรับสร้าง และนายเขียวชอบสร้างในฐานะหุ้นส่วนผู้จัดการเขียนได้นะครับเฉลยไม่มีก็เขียนได้ไม่เป็นไรนะครับไม่ผิดกติกา สิ่งที่แนบมาด้วยใบประเมินราคาค่าเก็บขยะในที่ดิน อันนี้ถูกต้องครับในเฉลยไม่มีไม่เป็นไรแต่เราใส่ได้นะครับอันนี้ยืนยันนะครับไม่มีหักคะแนน ตามที่เมื่อวันที่1สิงหาคม2564ท่านได้เช่าที่ดิน ความจริงมันต้องใส่คำว่าทำสัญญานะมันก็จะสมบูรณ์ขึ้น แต่ความจริงถามว่าถ้าระบุว่าท่านได้เช่าที่ดิน มันก็ย่อมหมายถึงสัญญาเช่าใช่ไหมครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร เลขที่ดิน6666ตำบลแสนแสบ อำเภอมีนบุรี กรุงเทพมหานครเนื้อที่5ไร่เป็นที่ดินเปล่าถมและปรับพื้นที่ดินเรียบร้อยแล้วจากบริษัทดินมากจำกัด เพื่อทำบ้านพักคนงานนะครับมีกำหนดการเช่า7เดือนจริงๆเนี่ย ตรงนี้เนี่ยนะฮะ ถามว่าใส่ในโนติสในหนังสือบอกกล่าวทวงถามทั้งหมดเลยได้ไหมก็ได้นะครับแต่ในความเห็นผมนะ เราอาจจะย่อให้สั้นลงหน่อย ถามว่าย่ออย่างไร นะก็ท่านได้เช่าที่ดินเนี่ยนะครับ จากบริษัทดินมากจำกัด นะตามที่ท่านได้ทราบดีอยู่แล้ว ตามที่ท่านทราบดีอยู่แล้ว นะ เพราะว่าในการทำสัญญาก็มีการเซ็นสัญญา นะครับสิ่งที่แนบมาด้วยหรือ ท่านอาจจะเขียนเพิ่มอีกข้อหนึ่งคืออ้างถึงสัญญาเช่าที่ดิน ทีนี้เราย่อให้สั้นถามว่าทำไมเราอยากย่อให้สั้นมันไม่ใช่เรื่องอะไรที่อยากย่อให้สั้นหรอกครับ เพียงแต่ว่าถ้าย่อให้สั้นเนี่ยมันก็ประหยัดเวลา การเขียนมันก็จะดูมีชั้นเชิงหน่อย แต่ถามว่านักศึกษาเขียนทันแล้วก็ลายมือลักษณะอย่างเงี้ย ลายมืออย่างนี้อ่านง่ายนะครับดีเลยล่ะตัวหนังสือตัวใหญ่หน่อยนะครับ ในข้อสัญญาพวกนี้อาจจะไม่ต้องใส่มากนะครับ ตามที่ท่านทราบดีอยู่แล้วนั้นก็ใช้ได้ปรากฏว่าเมื่อครบกำหนดตามสัญญาเช่า เมื่อครบกำหนดตามสัญญาเช่าเนี่ยหมายความว่าครบกำหนดชำระค่าเช่า หรือว่า ครบกำหนดระยะเวลาเช่า7เดือน เพราะว่าถ้าเกิดครบกำหนดระยะเวลาเช่า7เดือนสัญญาเช่ามันก็ต้องเลิกกันใช่ไหมฮะแล้วจะมาเรียกเอาอะไรถูกไหมจริงๆน่าจะเป็นครบกำหนดการชำระค่าเช่าเดือนอะไรเดือนมกรากับกุมภาใช่ไหม ท่านผิดนัดชำระค่าเช่าจำนวน2เดือนใช่ไหมความจริงอันนี้ไม่น่าเขียนนะครับ อีกทั้งท่านยังได้ขนย้ายทรัพย์สินเครื่องจักรคือมันยังไม่ครบกำหนดเวลาเช่าแต่มันครบกำหนดเวลาชำระค่าเช่าใช่ไหมท่านทิ้งขยะไว้เป็นจำนวนมากโดยบริษัทประเมิน100,000 บาทนะ100,000 บาท นะ ตรงนี้จะวงเล็บว่ารายละเอียดตามสิ่งที่แนบมาด้วยก็ได้นะครับแล้วท่านยังได้ขุดเอาดินดำออกไปขาย ปริมาณกว้าง คืออันเนี้ย ปริมาณเขาน่าจะใช้คำว่าปริมาตรหรือเปล่านะปริมาณ ขุดดินออกไปขาย 2,400 ลูกบาศก์เมตรท่านเขียนไปเลยท่านไม่ต้องไปเอา40เมตรยาว60เมตรลึก1เมตรมาลอกใส่ขนาดนี้ แต่อันนี้ผมไม่ทราบจริงๆนะถ้าเป็นผมนะผมก็คิดผิด เพราะผมไม่รู้ว่ามันต้องเอามาคูณกันด้วย แต่ผมน่าจะเดาได้อะผมว่าผมก็คงเดาเป็น 2,400 ลูกบาศก์เมตรนั่นแหละ นะ อันนี้แล้วท่านเดี๋ยวดูหน้าต่อไปว่าท่านเขียนในโนติสว่าไง นะโดยมีมูลค่า นะโดยมีมูลค่า ประมาณลูกบาศก์เมตรละ400บาท นะรวมแล้วเป็นดินมูลค่า 960,000 บาทการกระทำของท่านจึงเป็นเหตุให้บริษัทดินมากจำกัดได้รับความเสียหาย ดังที่กล่าวมาไม่ต้อง อันนี้ไม่ต้องนะครับข้าพเจ้าในฐานะทนายความผู้รับมอบอำนาจขอให้ท่านชำระค่าเช่าค้างชำระ2เดือน เดือนไหนบ้างน่าจะเขียนให้ละเอียด พร้อมดอกเบี้ย5% ต่อปีของต้นเงินค่าเช่า 100,000 ทำไมต้นเงินค่าเช่า100,000เดียวเป็นเพราะว่ามันคิดได้เดือนเดียวใช่ไหมฮะโดยดอกเบี้ยของค่าเช่าเดือนมกรานับตั้งแต่วันที่1กุมภา และดอกเบี้ยของค่าเช่าเดือนกุมภานับตั้งแต่วันที่1มีนาจนกว่าท่านจะชำระครบถ้วน เฉลยไม่ได้แจ้งรายละเอียดไม่เป็นไร อันนี้ควรแจ้งเพราะว่าข้อสอบบอกว่าให้เรียกดอกเบี้ยเดี๋ยวผมดูดิฮะว่าในโนติสเรียกดอกเบี้ยไหม ดอกเบี้ย จริงๆในโนติสเนี่ยในหนังสือบอกกล่าวทวงถามครับถ้าพิจารณาจากโจทก์จึงต้องการให้ท่านทวงถามค่าเช่าค่าเก็บขยะและค่าปรับถมที่ดินดังเดิมหากไม่ทำให้ฟ้องความจริงตรงเนี้ยหนังสือโนติส ขอบเขตหนังสือโนติสไม่ได้บอกให้เอาค่าเช่าไม่ได้บอกให้เอาดอกเบี้ยด้วย คือถ้าเขาฟ้องเขาถึงเอาดอกเบี้ยแต่ถ้าเป็นโนติสเนี่ยเขายังไม่เอา เพราะฉะนั้นพวกเราจะเขียนโดยที่ในส่วนนี้ยังไม่เอาดอกเบี้ยก็ได้ก็คือเรียกค่าเช่า2เดือน 200,000 เดือนอะไรบ้าง นะแล้วก็ขอให้ท่านเก็บขยะในที่ดินให้เรียบร้อย และนำดินมาถมคืน หากท่านไม่ปฏิบัติตามก็ขอให้ท่านชดใช้ค่าเสียหายจากการเก็บขยะ และค่าดิน รวมเป็นจำนวนไอทีอย่างเนี้ยเราไม่ยอมเขียนแจกแจงให้ละเอียดใช่ไหม เราบอกความเสียหายเท่านั้นใช่ไหมความจริงอ่ะ ถ้าเป็นผมนะผมก็เขียนเลยว่า ได้รับมอบอำนาจจากบริษัทเนี่ยทนายความผู้รับมอบอำนาจ ขอให้ท่าน 1ผมขึ้นเลขนะ1ชำระค่าเช่าค้างชำระเดือนมกราคม2565กับกุมภาพันธ์ เดือนละ 100,000 บาทรวมเป็นเงิน 200,000 บาท 2ให้นำ ให้เก็บขยะให้เรียบร้อยหากท่านไม่เก็บนะครับก็จะ ต้องชำระค่าเสียหายนะครับจำนวน 100,000 บาทตามราคาประเมิน 3นะครับ ให้นำดินดำมาถมคืนหากไม่ถมท่านจะต้องชำระค่าเสียหายเป็นจำนวนเงิน เท่าไหร่ฮะ 209,060,000 บาทใช่ไหมครับ คือผมก็แจกแจงคือตอนขมวดท้ายท่านต้องแจกแจงให้ชัดเจน แต่ถามว่าท่านเขียนมารวมๆอย่างเนี้ย ในความคิดผมนะ10คะแนนในหนังสือฉบับเนี้ยท่านได้5ได้6ทั้งที่ความจริงท่านเขียนได้ง่ายๆเลยนะท่านอุตส่าห์เก่งนะอุตส่าห์เก่งเขียนได้ 2,400 คิวบิกเมตรหรือว่าลูกบาศก์เมตรเนี่ยปริมาตรของมันอะ ได้ราคา 960,000 นี่เก่งมากเลยนะถ้าทำโดยไม่เปิดเฉลยเนี่ยเพราะว่าถ้าเป็นผมผมทำผิดเชื่อผมไหม เนี่ยผมเชื่อตัวเองว่าผมทำผิดว่าผมไม่รู้จริงๆนะครับแต่ว่าท่านมาเสียตรงนี้ท่านเขียนไม่ดี เต็มที่ก็7อ่ะ อาจารย์ที่ ไม่ค่อยอาจารย์ที่ใจดีหน่อยก็อาจจะให้7แต่ถ้าเป็นผมเป็นคนตรวจนะซึ่งผมไม่ได้เกี่ยวข้องนะครับไม่ได้ตรวจไม่ได้เป็นกรรมการ ผมให้ท่านเต็มที่ 6.5 นะเพราะว่าท่านไม่แจกแจงรายละเอียดให้ชัด รายละเอียดท่านไปอยู่ด้านบนแต่ด้านล่าง ตอนขมวดปมอ่ะตอนสรุปอ่ะแทนที่ท่านจะทำให้ดีท่านกลับพลาดนะครับ แล้วก็ขอแสดงความนับถืออันนี้ก็ใช้ได้นะครับก็ไม่เก๊หรอกนะครับแต่ว่าน่าจะทำได้ดีกว่านี้ นะน่าจะทำได้ดีกว่านี้อันเนี้ยเหมือนกับตอนสมัยผมสอบเลยเมื่อประมาณ8 ปีที่แล้วเนี่ยผมสอบเนี่ยประมาณนี้เลยลอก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 นะครับก็พัฒนาขึ้นนะครับพัฒนาให้มันดีขึ้นนะครับก็จะได้คะแนนดีขึ้น